เข้า 95 ตามต่อรัฐบาลไทยงวดวันที่ 2 มกราคม ปี 2569 สำหรับแนวทางนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางของอไม้เอก อาจารย์กร Hoep lucky นะคะ ชุดเต็มแล้วก็เลขเด่น ก็มีชนกัน 3 คู่นะคะ เดี๋ยวจะบอกที่ท้ายคลิปนะคะทุกคน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนเราก็ไปดูแนวทางที่ 1 กันค่ะ
เราไปเริ่มที่แนวทางของ Hoep lucky นะคะทุกคนก็ให้วิ่งรูดที่ 7 และ 4 ระวังเบิ้ล 77 44 ชุด 3 ตัว 745 765 456 467 ไปดูชุด 2 ตัวกันนะคะ 74 75 76 45 46 แล้วก็ 56 นะคะ ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ชื่นชอบผลงานนะคะ ใครที่มีดวงสมพงกับ Hoep lucky ก็แคปหน้าจอกันไปนะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทาง Hoep lucky แนวทางต่อไปเป็นแนวทางของอไม้เอกนะคะ ชุดเต็มนะคะทุกคน
ก็มาแล้วนะคะให้วิ่งรูดที่ 7 นะคะ ชอบ 7 ชุดตัวเจาะ 2 ตัว 3 ตัวบนล่าง 72 75 74 79 78 ชุด 3 ตัว 097 475 579 ก็ให้เน้นๆที่ 79 78 นะคะสำหรับช้อนเดียว 579 ตัวสีแดงๆนะคะ ก็แคปหน้าจอกันไปนะคะ ไปซื้อลอตเตอรี่กันนะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณแนวทางอไม้เอก ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะทุกคน งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ 95 นะคะสำหรับงวดนี้ก็ให้วิ่งรูดที่ 2 ชุด 2 ตัว 23 24 25 26 27 ชุด 3 ตัว 325 326 327 แคปหน้าจอกันนะคะทุกคน เราก็ไปดูเลขชนกันนะคะ 3 อาจารย์นะคะทุกคนก็ชนกัน 3 คู่นะคะ มี 74 75 25 สำหรับเลขเด่นชนที่ 7 นะคะ ก็ไปวัดดวง 3 คู่เด็ดกันได้นะคะทุกคน ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆแนวทาง ขอให้ทุกคนเฮงๆ ถูกรางวัลได้จับเงินหมื่นเงินแสนต้อนรับปีใหม่ปี 2569 กันนะคะ